มีคนถามคุณอนุทินชา,นวาญวิรุลหัวหน้าพักภูมิใจไทยว่าไปโกรธแค้นอะไรกันนักกันหนากับพักเพื่อไทยเนื่องจากเมื่อวันสองวันก่อนนี่ครับมีการเลือกตั้งซ่อมสอสศสะเกตเขตหนที่มีคุณอมรเทพสสอ,อมรเทพสมหมายเนี่ยท่านเสียชีวิตแล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อมทาง คุณสมหมายก็ส่งลูกสาวนะลงสมัครรับเลือกตั้งนะคือคุณภูริกาสมหมายส่วนพรักภูมิใจไทยก็ส่งคุณรจินตวันไตสรณกุลมังลงพักเพื่อไทยได้เบอร์หนึ่งพักภูมิใจไทยได้เบอร์สองปรากฏว่าคุณอนุทินนี่นะขึ้นปลาใสโอ้โหเอฟอาร์แอคชั่นหันซ้ายหันขวา นะเราไม่เป็นกี่ขาคนขายชาติโอ้แรงผมถามว่าใครขายชาตินะครับหิชาติมันขายได้ด้วยเหรอแม้ทำยากระขายชาติกันง่ายๆายมันเป็นวาทกรรมที่ใส่ร้ายกันไอ้คําพูดประเรศอย่างนี้มันไม่มีใครขายชาติได้เราไม่เป็นกี่ขาคนขายชาตินะเราต้องไม่เป็นกี่ขาคนโกงโอ้ใครโกงก็ไม่รู้ เขากระโดงไปถึงไหนแล้วเลือกตั้งสวไปถึงไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับเขาเรียกคนอะไรผมก็ไม่ทราบไม่เป็นกีขาคนโกงไม่ไดาคนหลอกลวงคล้ายๆ,ๆอย่างนั้นแหละนะก็อยากจะถามเหมือนกันนะ,ะถ้าไม่เป็นกีขาคนโกงคนหลอกลวงในทางการเมืองเออเขาไม่พูดกันคือการเมืองนี่นะครับเขาไม่ใช้คำว่ากีขาการเมืองไม่มี นะครับการเมืองก็เป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลในคนการเมืองไม่มีใครเป็นกี่ข้าใครหรอกครับถูกไหมเออถ้าจะร่วมรัฐบาลก็เขาเรียกว่าพรรคร่วมรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเขาเรียกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาไม่เรียกว่าขี้ข้าทางการเมืองการมาพูดอย่างนี้โอ้โหนะครับยังจะกินเลือดกินเนื้อเนี่ยก็ถือว่าไปโกรธแค้นอะไรกันนักกันหนาะถ้าจะว่ากันจริงๆนะแต่โอ้ยเราไม่เป็นขี้ข้าคนหลอกลวง ลองคิดดูให้ดีนะลองคิดดูให้ดีนะการที่พักภูมิใจไทยเข้าไปร่วมรัฐบาลเนี่ยหนึ่งไม่เป็นกี่าอยู่แล้วเพราอะไรไหมเขาไปซ้ายพักภูมิใจไทยไปขวาเขาไปขวาพักภูมิใจไทยไปซ้ายยังเขาเรียกว่ากี้าเลยครับถูกไหมคือการเป็นพักร่วมรัฐบาลเนี่ยมันต้องลงตกลงปลงใจไปด้วยกันนะไม่ใช่ไปขวางกันถ้าจะว่ากันจริงๆนะ หลอกถ้าพูดถึงคําว่าหลอกเนี่ยละไม่รู้ใครหลอกใครนะดูไหมมุมหนึ่งเ็าบอกว่าเอา้าการที่พรคภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลทําทีเป็นตกลงนโยบายของรัฐบาลทุกนโยบายไม่ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญนะไม่ว่าเรื่องกฎหมายประชามติไอ้ทุกอย่างเลยแหละเป็นนโยบายของรัฐบาลปราบปรามยาเสพติดโอ้พรภูมิใจไทยบอกว่าเราร่วมอย่างเต็มที่ แต่พอเข้าร่วมรัฐบาลปรากฏว่าขวางอย่างเต็มที่เหมือนกันไม่รู้ใครหลอกใครไม่รู้ใครหลอกใครนะเอาเอากันจริงๆนี่แหละถ้าอีกมุมหนึ่งนะแม่ถ้าผมเป็นพรคภูมิใจไทยนะบอกว่าผมถูกหลอกไปร่วมรัฐบาลเอาถามกันนะคนถูกหลอกได้กระทรวงใหญ่ๆไปสามกระทรวงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงแรงงานสามกระทรวงใหญ่กับกระทรวงเล็กอีกหลายกระทรวงถามจริงๆนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าถูกหลอกเลยครับถ้าถูกหลอกแม่ผมก็อยากจะถูกหลอกเหมือนกันนะผมอยากได้กระทรวง,งพวกนี้มาได้ครอบครอง <c oughs> นะถูกหลอกแล้วได้สามกระทรวงใหญ่มันน่าถูกหลอกอยู่นะคุณนะรุทินใช่ไหมล่ะเอ,อถูกหลอกได้ถูกหลอกดีอยู่มาตั้งสองปีแล้วบอกว่าถูกหลอก โอ้ยนะครับอันนี้คือการเมืองครับไม่ใช่หรอกที่ออกมาพูดในวันนี้เนี่ยก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าการเมืองเอาพอดีพองามนะไปโกรธแค้นอะไรกันนักกันหนากับพรรคเพื่อไทยเขาหรือการที่เขาไม่เอาร่วมรัฐบาลน,นะเขาก็ไม่ได้ไล่นะแต่เขาขอกระทรวงมหาดไทยเพื่อมาบริหาร ทำไมถึงเอามาบริหารเนื่องจากว่าการปรับปรามยาเสพติดหรือนโย,ยบายหลายๆอย่างของรัฐบาลมันไม่คืบหน้ามันไม่ขับเคลื่อนเพื่อประชาชนเขาจึงจะเป็นต้องเอากระทรวงมหาดไทยมาบริหารในนามของพรรคเพื่อไทยอันนี้คือความจริงไม่ได้ังเกียเดียดฉันอะไรหรอกครับก็ท้าจะทำงานเพื่อประชาชนอย่าไปสนอะไรกันนักหนาใครทำดีก็เอาไปสิ คุณนรุณินปะาัยบอกว่าโอ้ยนะครับที่เขาเอาเราออกนี่นะเราก็ไม่ได้เสียใจหรอกนะแต่สาเหตุเนื่องจากว่าไอเรานี่ไปทํางานเยอะแยะมากมายรู้ว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไปแพ้ภูมิใจไทยอะไรเอาเขาเราออกเอาจริงหรือเปล่าเออไม่ใช่มั้งนะที่เขาจะเอาออกก็หมายความว่าไปขวางนโยบายนั่นแหละนะอย่างกรณี บลวเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเ e กก็ขวางการแก้รัฐธรรมนูญก็ขวางแม้กระทั่งการออกกฎหมายประชามติในวันนี้สภา,าผู้ทแทนาารัศดรพิจารณาเลยยืนยันร่างที่เสนอต่อว,วุฒิสภาคือมีการเลือกสองชั้นนะคํัว่าเลือกสองชั้นหมนายความว่าครั้งแรกนะถ้ามีการประชามติติต้องใช้เสียงอ่อนั้นสในสนะของผู้มีสิทธิในการเลือกตั้งอาถ้าชนะไปแล้วจึงมา ก๊กสองก็คือเครื่องหนึ่งของผู้ใช้สิทธิ์รือเปล่าผู้ใช้สิทธิ์ซึ่งเมืันรอบแรกมก็ไม่ผ่านอยู่แล้วพักภูมิใจไทยก็ขวางเพื่อจะรักษารัฐธรรมนูญปี60ใูนใครๆเขาก็รู้กันดังนั้นเป้าหมายคือการรักษารัฐธรรมนูญปี60ให้คงไว้เพื่อจะให้ได้สวเหมือนที่มันเกิดขึ้นทุกวันที่เขาเรียกกันว่าสวหัวอันนี้คือเรื่องจริงนะ เอานะการเมืองถ้าจะสร้างสีสันกันก็พอง,งามแต่ถึงขั้นจะไปบอกว่าโอ้ยผมเป็นกีค่าเราจะไม่เป็นกีค่าคนขายชาติไม่เป็นกีค่าคนโกงเอาเขาก็โดงคุยกันหน่อย <laughs> แต่การเมืองเขาไม่ได้เรียกว่ากีค่านะครับไม่มีการเมืองไม่มีใครเป็นกีค่าใครหรอกครับนะใครอยู่เป็นสสก็ทําหน้าที่ของสสใครเป็นฝ่ายบริหารเป็นรัฐบรีก็ทําหน้าที่ของรัฐมนตรีนะครับตามอํานาจหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่ นะครับไม่มีใครไปขี้ค่านะมีหน้าที่อย่างเดียวคือท่านต้องรับใช้ประชาชนการรับใช้ประชาชนคืออะไรรู้ไหมอบอกคุณนุทินหน่อยการรับใช้ประชาชนก็หมายความว่าการเป็นรรคก่วมรัฐบาลเมื่อตกลงนโยบายอะไรร่วมกันแล้วต้องขับเคลื่อนและทำตามนโยบายที่ตกลงร่วมกันไว้อันนี้แหละคือทำเพื่อประชาชนแต่ถ้าเราตอนจะร่วมรัฐบาลเราไปบอกว่าอะไรก็ได้หมดอะ คุณว่าอะไรผมทําตามนั้นแต่พอไปอยู่แล้วไม่ทําตามนั่นแหละเขาเรียกว่าผิดสัญญานะจะบอกให้ไม่ใช่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยเ็าผิดสัญญานะไม่รู้ใครนะผิดสัญญาคนอื่นเขาทำตามสัญญาหมดพรรครวมรมนะัฐบาลไม่มีใครค้านไม่มีใครขวางแต่ภูมิใจไทยมีแต่ค้านกับขวางไม่รู้ใครคือฝ่ายผิดสัญญากันแนะ่เอา้าประชาชนต้องช่วยกันคิดครับวันนี้ก็เลยฝากประเด็นเพราเห็นว่าคุณนรินแอคชั่นเยอะนะอุ้ยข้อยอขวา เราต้องนึกโอ้โหแแอคชั่นมันเหมือนกับฉีดวัคซีนตอนไอซิโนแวคเลย <c oughs> ใครฉีดวัคซีนซิโนแวกตอนไอโควิดอะทุกวันนี้ยังช้ำใจอยู่เลยนะครับเพาเอาสรุปแล้วไอไวัคซีนที่ฉีดไปชซิโนบุนแวคเนี่ยมันเหมือนกับฉีดน้ำเลยนะน้ำยังมีค่ามากกว่าอีกเขาว่าอย่างนั้นนะใช่ไหมล่ะเออไปฉีดวัคซีนกลับเป็นผลร้ายต่อร่างกายเหมือนแอคชั่นเหมือนกันเลยไม่ะเลย <c oughs> เอา้าครับ ใครจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรแล้วแต่ท่านนะครับแต่มุมของผมก็อย่างที่พูดนี่ยแหละครับนะแม่ถ้าถูกหลอกเหมือนคุณอรุทินว่าถูกหลอกไปเป็นรัฐบาลถูกหลอกไปเป็นรองนายกถูกหลอกแล้วได้กระทรวงมหาดไทยได้กระทรวงอะไรนะแรงงานได้กระทรวงศึกษาธิการจำนงขอถูกหลอกสักคนนึงนะคุณอนุทินผมขอถูกหลอกเนี่ผมจะไปตามที่เขาหลอกนะ เห็นเขาหลอกแล้วก็นะก็ตามใจที่เขาหลอกอ่ะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการวันนี้มาแวะกันเมืองกันหน่อยนะครับดูการเลือกตั้งซ่อมที่เขตท่าจังหวัดศรีสะเกดนะครับใครชอบใครเชียร์ใครว่ากันไปเต็มที่เลยครับนะเพื่อไทยก็คือแชมป์เก่านะแต่คุณอะไรนะคุณธมรเทพท่านเสียชีวิตก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมใหม่แต่นั่นเองครับตัดประเด็นไว้จำนงนชัยมงคลไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ